ร่วมจัดไปโดยไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน เวียดนามตอนแรกเขาสถาปนาตัวเองเป็นบาร์เซโลนาแห่งอาเซียน แต่มาตอนนี้ในเว็บไซต์สหพันธ์ฟุตบอลเอเชีย
ครับ
เอ เอฟ ซี ได้เอาลูก สามศูนย์
ครับ
แล้วก็เขียนว่าเป็น Thailand Tiki Taka Fantastic หรือว่าสุดยอด
ครับ
Thailand TikTok ไอการต่อบอลอย่างนั้นมันซ้อมกันได้จริงๆนะฮะ
ครับ คือซ้อมกันได้นะเราเปลี่ยนแปลงวิธีการนี้มาสองปีแล้ว
จบเลย
พอพอมันทำด้วยกันบ่อยๆมันเกิดความมั่นใจ
ตอนนั้นคุณมีประสบการณ์ที่ผมเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการไปอังกฤษฮัดเดอร์สฟิลด์ใช่ไหมตอนนั้น
ฮะ ครับครับครับ
คิดว่าตอนนี้เวลาผ่านมาหลายปี
ครับ
สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาแล้วคุณอยากจะบอกกับน้องๆที่มีโอกาสซึ่งโอกาสดีกว่าคุณแน่นอน
ครับก็วันนั้นเนี่ยเราเราซ้อมวันนั้นเราซ้อมหนัก
วันนั้นปัญหาคืออะไร อืม
แต่เราไม่สามารถกลับมาบอกคนไทยได้เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันหนักยังไง
อ่า
แต่วันนี้เรามีเจ้าของทีมที่เป็นเจ้าของเลสเตอร์
อ่า
รู้แล้วว่าการที่ทำไมเขาถึงซ้อมหนักเพราะเขาต้องแข่งขันกันสูง
อืม
แล้ว ทางเลสเตอร์รู้เรารู้มาคุยกันปุ๊บอ้าวฉะนั้นการที่จะเอาเด็กไทยไปเนี่ยมันต้องรู้ว่าถ้าคุณจะไปเป็นเด็กที่จะเล่นในที่อังกฤษ
อืม
คุณต้องมีความแข็งแกร่งไม่ใช่อยู่ดีเป็นเจ้าของทีมแล้วจะไปฝากให้เอ้ยเอาเอาเอาเด็กไทยหน่อยนะเอาไปไปเล่นบอลที่อังกฤษหน่อยได้ไหมแต่มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่ฉันไม่ถึง
อันนั้นอายเขาอีก เออ เด็กเส้น ครับ
เลเวลไม่ได้ มันไม่ได้ฉะนั้นเราถึงต้องมาทำงานร่วมกันว่าเอ้ยเราต้องเอาเด็กของเรามาปูพื้นฐานนะเอามาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะทำยังไงเด็กไทยนะมีเทคนิคดีจะมีความแข็งแกร่งในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายฉะนั้นเราต้องเอาตรงนี้มาถ่ายทอดฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของน้องๆก็เราก็จะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาถ่ายทอดให้เด็กๆได้มีโอกาส
ครับ ครับ
ที่จะเติบโตเป็นนักบอลอาชีพต่อไปในอนาคต
เขาเป็นคนละเอียดมากผมมีโอกาสไปกินข้าวเขาในแคมป์นะฮะที่โรงแรมที่เขาเก็บตัวมีทั้งอาหารญี่ปุ่น
ครับ ครับ
อาหารฝรั่ง
ครับ
อาหารไทย
ครับ
พูดหน่อยสิครับว่าการไปอยู่ต่างประเทศการที่เราสามารถจะกินอะไรก็ได้เรา flexible เรื่องภาษาเรื่องการกินมันสำคัญแค่ไหน
นักฟุตบอล โดยเฉพาะคนไทยไกลบ้าน
ครับ
homesick
ต้องกินบะหมี่สำเร็จรูปอยากกินลาบส้มตำ
ข้าวไข่ต้ม
เออ
น้ำพริกนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างที่บอกไป
เออ
แล้วมันจะมีแรงอ่ะ
เข้าใจ
ซ้อมหนัก
อ่า
train หนักแล้ว ทานไม่ได้
อืม
นอนไม่หลับ
อ่า
เรียบร้อยแล้วครับนักกีฬาฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราทำไมต้องถ่ายทอดให้เด็กทานอาหารฝรั่งต้องทานสเต็กสเต็กเป็นทานสลัดเป็นทานอาหารญี่ปุ่นเป็นทานอาหารนานาชาติเป็นเพื่ออะไรเพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไปทีมชาติไทยไปบอกว่าเขาจัดเนื้อนมไข่มาให้กินปรากฏว่ากินไม่ได้
อืม อ่า ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
อืม
ฉะนั้นเราต้องทำให้ของเราเป็น international เหมือนกันนะครับก็คือ
ครับถามตรงๆตอนนี้ถ้าเกิด ต้องส่งนักฟุตบอลไทยยุคปัจจุบันไอ้ชุดนี้
ครับ
ไปทดสอบฝีเท้า
ครับ
สามคนที่ในใจคุณที่คุณคิดว่ามีแววมากที่สุดคือใคร
คือวันนี้นะถ้าสามคนที่จะไปได้นะครับหนึ่ง
สามคน มีลุ้นอ่ะที่มีลุ้นเลย
ตอง
กวินโก
สองอุ้ม
อืม
สามก็ยังเป็นมุ้ยอยู่
ตองอุ้มมุ้ยสามคนนี้ผมจะคุยกับเรื่องที่ไม่ใช่ฟุตบอลแล้วผมว่าคุณคงจะเบื่อแล้วแหละ
นะ
ผมนั่งผมนั่งดูคุณสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นฟุตบอลเยอะมาคุยถึงนางฟ้าสามคนคุณดีกว่าน้องเพิร์ดน้องพราวน้องเพิร์ล
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มีลูกสามคนแฮตทริกเลยนะฮะเป็นอะไรกับสามเยอะจริงๆคุณชอบเบอร์สิบสามใช่ไหมเฮ้ยแล้วจริงๆชื่อเล่นจริงๆคือชื่ออะไรชื่อชื่อเล่นพี่จริงๆอ่ะ
อ่า เลข lucky number อ่า ใช่ใช่ ชิโก้
อ๋อแต่ชอบซิโก้ก็เลยมาเรียกอย่างนั้น
ก็คือ พี่ๆเขาตั้งฉายาฉายาให้ตอนเป็นเด็ก
เยี่ยม
นะครับแล้วก็มันก็เลยติดตัวมานะพอติดตัวมาปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆก็เห็นก็เรียกซิโก้เติมเข้าไปก็เลยกลายเป็นฉายาพอมาติดทีมชาติเขาก็เรียกซิโก้มาตั้งแต่
นางฟ้าทั้งสามสมมุติสมมุติผมพูดอย่างนี้
อื ม
ถ้าเกิดมีนักฟุตบอลมาจีบ
อืม
ลูกคุณสามคนเนี่ยนะฮะ
อืม
สไตล์ที่ผ่านในสายตาคุณนะ
ฮะ
ต้องมีซิกแพคแบบกวินหรือว่าต้องโวยวายเหมือนอุ้มธีราทรปกป้องผลประโยชน์หรือต้องเล่น เอ็ม วี เหมือนสารัตหรือว่าต้องมี
ใครก็ได้จริง
ดีกรีไปเล่นบอลนอกเหมือนธีรศิลป์
ๆเออไม่คือจริงๆใครก็ได้ขอเป็นคนดี
คนดีของพี่คืออะไร
คนดีก็คือต้องรู้จักทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม
ครับ
ต้องไม่เห็นแก่ตัวต้องดูแลพ่อแม่ต้องดูแลครอบครัว
อืม
ถ้าเขาดูแลพ่อพ่อแม่ครอบครัวเขาต้องดูแลลูกเราได้แต่ถ้าดีไม่จริงหรือมีทุกอย่างแต่ไม่ใช่อย่างที่พี่ว่าก็ไม่ครบ
อืม เขาเป็นคนที่ฉลาดมากวันนั้นเราคุยกันที่บอกว่าคนหลายคนมักจะบอกว่าคุณต้องเสียใจด้วยคุณไม่มีลูกชายเพราะคุณเก่งขนาดนี้ แต่วิธีเขามองเขาบอกผมบอกว่ามีลูกชายเนี่ยเครียดเพราะถ้าเกิดเขาดันไม่รักฟุตบอลเหมือนพ่อเนี่ยจะยังไงเขากลับบอกว่าความสุขที่สุดของเขาคือเวลาทำอะไรกับลูกสามคนนะที่คุณบอกผมแค่มากอดแค่มาอ้อนก็จบแล้ว
เครียด ได้ ใช่แค่แค่มากอดมาอ้อนแล้วก็หายเหนื่อยแล้ว
อ่า
นั่นคือความสุขที่สุดแล้ว
ครับ
การที่มีลูกชายหรือคนอื่นก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออถ้าถ้าได้ลูกชายก็อาจจะเป็นเหมือนกับต้นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ครับ
แต่มันเป็นความกดดันว่าจะต้องดีกว่าพ่อเก่งกว่าพ่อถ้าเป็นลูก ใครก็แล้วแต่ที่ที่ที่มีลูกนะความคาดหวังมันก็จะมีอยู่แล้วตามมาใช่ไหม
ครับ
คนในสังคมอาจจะต่อไปแชมป์มีลูกก็ต้องบอกว่าต้องดีต้องเก่งกว่าแชมป์นะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นพิธีกรที่เก่งกว่าหล่อกว่าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องสวยกว่าแม่
อ่า อ่าอ่า
ดีกว่าแม่หรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมเห็นไหม
อืม ครับยากยากยากเพราะแฟนผมสวยมาก
อ่ะนั่นก็ถูกต้องไหม
<laughs> ตอนนี้ต้องบอกคนที่ใกล้ชิดที่สุดในชีวิตเขาไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่ลูกนะครับแต่เป็นชาติ
ใช่
อยากจะถามจริงๆมีอะไรที่แบบอยากทำแล้วยังยังไม่ได้ทำไหมที่ที่อยากไปแล้วยังไม่เคยไป
คือวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยนะคือเกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดิน คือเราทำมาหากิน
อ่า
วันหนึ่งเรามีความสำเร็จเราก็ได้ใช้เฉพาะตัวเอง
อืม
แต่ถ้าวันนี้เรามีโอกาสที่จะทำอะไรให้กับ ประเทศชาติเราต้องรีบทำเพราะว่าชีวิตเราเองเนี่ยนะมันอยู่ไม่ถึงร้อยหรอก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะถ้าอยู่ไม่ถึงร้อยเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรให้คนเขาถามถึง
ครับ
นะครับเงินทองเขาไม่ถามถึงหรอกว่าใครมีเงินมากมีเงินน้อยแต่เขาถามว่าใครที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาตินะอยู่แล้วมีประโยชน์อยู่แล้วมีแต่ความรู้สึกที่ดี
ครับ
อยู่ด้วยความจริงใจอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยที่แบบว่าไม่ต้องระแวดระวัง
ครับ
คุยกันได้สนุกคุยกันได้ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ที่ต้องการมากกว่า
มีอะไรที่อยากกินแล้วยังไม่ได้กินไหมชีวิตเนี่ย
ไม่เพราะว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดก็ข้าวเหนียวส้มตำของพี่มันโอเคอยู่แล้ว
อันนั้นมันคลาสสิกอยู่แล้ว
คลาสสิกอยู่แล้ว
ถ้าเกิดมีวันหนึ่งว่างๆไม่ต้องรับโทรศัพท์ไม่ต้องมาสัมภาษณ์กับผมไม่ต้องไปคุมทีมชาติคุณอยากพาครอบครัวคุณไปทำอะไร ว่างๆเลยผมให้วันหนึ่ง
ทานอาหารนี่แหละได้กินข้าวกับลูกนั่งพร้อมกันห้าคนเนี่ยอะไรก็ได้ไม่ต้องเลิศหรูไม่ต้องวิเศษ
ครับ
แต่
มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่กินมันอยู่กับคนที่เรากินกับใคร
คือได้นั่งด้วยกันห้าคนเนี่ยมันก็วิเศษสุดแล้วอร่อยที่สุดแล้วทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยนะรสชาติอาหารไม่อร่อยเท่ากับรสชาติของความรู้สึก ที่ดี
จบแล้วผมว่าคุณเมื่อยปากเยอะแล้วสุดท้ายแล้วคนสั่งผมมาบอกว่าไม่ต้องคุยกับพี่ซิโก้แล้วเบื่อแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาเก้าอี้ถอยไป
อ่ะอะไรอีกอ่ะ
เก็บไมค์เก็บไมค์เก็บไมค์เอาบอลมา เดาะบอลกันดีกว่า มีคนอยากรู้เหมือนกันเขาบอกว่าพี่ซิโก้ไม่ได้ กับผมเนี่ยใครเดาะบอลจะเดาะได้เยอะกว่ากัน แล้วผมก็จงใจใส่ในวันที่เขาเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้มา
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เราให้ อ่ะเหรอ
คุณให้ใครไปก่อน คุณจะไปก่อนไหม
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเพราะว่าคุณได้ห้าพี่ก็ต้องได้หกแล้วคุณใส่ผ้าใบมาเลยนะให้ผมใส่อย่างนี้โอเคไม่เป็นไรอ่ะลองลอง
ไปก่อนผมผูกเสื้อก่อนก็ผูก นั่นคือเหตุผลเนี่ยฮะที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะ เอา
แนะนำหน่อยดิเทคนิคเดาะบอลเขาเดาะยังไงถึงได้เยอะๆเนี่ย
ต่อดอยไงก็ได้ไม่ให้ตก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดชิงด้วยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เอาเลยเอา หืม เอาชิ่งไป
สิบเก้ายี่สิบพอแล้วกลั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 วกูชนะเท่าไหร่ไม่รู้ว่าดับไปนะ โอ้
เอาให้ให้สามสิบ
โอ้
เอากันเลยใช่ไหม เอาวางลงเร็ว <laughs> โอเคแล้วพอละ
เขาได้ น้อยกว่าผมนะฮะแต่ด้วยความยากผมก็ต้องยอมให้เขาชนะนะฮะอันนี้คือโค้ชซิโก้ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับครับผมก่อนครับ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 
ขอบคุณครับ แชมป์จัดไปขอแนะนำทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษที่เครื่องดื่มแมนซัมจัดไป พาคุณไปเมืองแมนเชสเตอร์เมืองอันดับหนึ่งของบอลอังกฤษ กติกาง่ายๆเพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวดหรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋องดูแลตัวเองแล้วมาร่วมลุ้นไปทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษเชียร์คู่ดอร์บี้แมตช์ถึงเมืองแมนเชสเตอร์กันนะครับ